ดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี เรียบร้อย
เกมนี้จะเป็นยังไงจะส่งผลกระทบต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมหมอดูหมอปลงหมอปลายบอกว่าโอ้ยไม่ถึงหรอกการประชุมอาซงอาเซียน ถึง ถึง นะครับธรรมนัสอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ นะฮะยังไม่ไปไหนหรอก เรื่องราวมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับแล้วก็เรียนว่าแลมโบ้มีโอกาสจะกลับมาไหมมีโอกาสจะกลับมา ถ้าแลมโบ้ เดินยุทธศาสตร์การเมืองที่ถูกต้องแม่นยำในยุทธศาสตร์แลมโบ้ก็จะหลุดถ้าไม่แม่นยำแลมโบ้ก็จะหายสับสูญจากวงการการเมืองไปเลย นะครับจึงเรียนหุ้นส่วนเพื่อทราบสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของแลมโบ้อีสานนะฮะเสกสกลนะฮะซึ่งเป็นด็อกเตอร์เสกสกลแล้วปรากฏว่าตอนนี้ประกาศลาออกเรียบร้อยมันเกิดอะไรขึ้นเอาไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วมาเล่าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ผมดรเสกสกลอัฏฐาวงศ์ ได้ยื่นหนังสือลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี เรียบร้อย มีผลตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป เหตุผลที่ผมตัดสินใจลาออกเพราะผมมีความสำนึกรับผิดชอบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชน อันสืบเนื่องจากที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อต่างๆเกี่ยวกับคลิปเสียงพูดโทรศัพท์ระหว่างผมกับ คุณจิติพรสินธุไพรข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นเหตุให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์และได้มีการตั้งข้อกล่าวหาเป็นประเด็นทางการเมืองที่ควรจะได้มีการพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้เป็นที่ประจักษ์ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาสมควรในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของผมและเพื่อเป็นตัวอย่างและมาตรฐานจริยธรรมทางการเมือง ผมเข้ารับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายก แม้จะยังไม่ได้พิสูจน์ข้อเท็จจริง ผมก็ควรแสดงความรับผิดชอบ การลาออกตำแหน่งของผมในครั้งนี้ ก็เพื่อไปพิสูจน์ความจริงต่อกระบวนการยุติธรรมให้ปรากฏข้อเท็จจริงโดยไม่ต้องอาศัยตำแหน่งของตนเองในทางการเมืองร่วมสามสิบปีผมไม่เคยคิดใช้ตำแหน่งหน้าที่กระทำการใดๆที่เป็นการทุจริตคิดไม่ชอบต่อประเทศชาติและประชาชนและไม่ได้ทำการใดที่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองทั้งสิ้นขอยืนยันด้วยความด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง
สรุปวันนั้นคุยเรื่องโควต้าหวยหรือโควต้าเสื้อคะ
วันนั้นนะครับวันนั้นก็คุยเรื่องโควต้าหวยนี่แหละครับผม
อืม
คือ
ยืนยันว่า
ใช่ครับ
เรายอมยอม
คุยเรื่องโควต้าหวยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงคุย
ตกลงได้พบกับคุณเสกสกลไหมคะ
ก็ก็ได้เข้าไปนั่งคุยได้ได้พูดคุยกันนะครับ
ได้คุยได้เจอหน้าคุณเสกสกลถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับผม
แต่คุณจุลิพรเขาอ้างว่าคุณอยู่อีกห้องนึงไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน
ก็อยู่อีกห้องหนึ่งครับแล้วก็ได้เข้าไปคุยกับท่านจุลีพร ส่วนตัวอีกรอบหนึ่งครับ
สาเหตุที่ที่คุยกับคุณจุรีพรเรื่องโควต้าหวยเพราะอะไรคะมีคนเคยได้โควต้าหวยจากการเข้าทางคุณจุรีพรมาแล้วเหรอคะ
ไม่ผมก็ไม่ไม่ทราบเรื่องตรงนี้ครับท่านจุลีพรก็ก็แนะนำมาผมก็ก็เลยลองไปคุยดูนะครับ
ทำไมถึงตัดสินใจไปคุยกับคุณ
เขาผมไม่ได้บังคับอะไรเขาเขา เขารู้ ว่า มีปัญหาเขาไม่อยากให้นายกเดือดร้อนเขาก็มาขอลาออกเองนะเพื่อไปแก้ไขปัญหาในทาง ของเขาอะนะ ในเรื่องของอะไรคณะกรรมการกรรมาธิการอะไรของเขาให้เรียบร้อยนะ เขาก็ยืนยันว่าเขาจะทำอย่างเต็มที่นะ
เสกสกลหรือดรเสกสกลเขาเปลี่ยนชื่อนะก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี ใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ประกาศลาออกนะครับยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการแสดงความรับผิดชอบ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้ปลดเอง นะครับลาออกอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็แถลงข่าวต่อสื่อมวลชนหลังจากที่มีการประชุมเรื่องหวย นะครับซึ่งแลมโบ้เป็นประธานประชุมเรื่องหวย ก็มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนั้น นะฮะเกิดขึ้น นะฮะ หลังจากที่มีคลิปเสียงโผล่ออกมาซึ่งตอนนั้นแลมโบ้ก็ไปแจ้งความในคดีนะทั้งผู้เผยแพร่คลิปผู้ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย แล้วก็ตำรวจก็จะมีการสอบปากคำ นะครับซึ่งเรื่องนี้นะมีการพูดถึงโควต้าหวยนะครับในระหว่างที่กองสลากกำลังแก้ไขปัญหาขายหวยออนไลน์ นะครับซึ่งกองสลากประกาศชัดเจนนะว่าจะขายหวยออนไลน์แน่นอนแล้วก็จะมีการ ยื่นเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีนะครับจากนั้นก็จะมีการแก้ไขกฎหมายแก้ไขระเบียบนะครับเรียบร้อยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการที่สำคัญ นะครับก็คือทำประชาพิจารณ์จากทำประชาพิจารณ์ก็จะวางกติกาปฏิบัติหลักการปฏิบัติเรื่องของการหวยออนไลน์อย่างเป็นทางการแต่ตอนนี้แลมโบ้ลาออกมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันจะดีหรือร้าย ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ คุณส่วนจำได้ไหมครับตั้งแต่เริ่มต้นแล้วผมบอกไว้แล้วว่า ถ้าแก้เกมไม่เป็น เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองไม่เป็นผลที่ออกมา แลมโบ้จะต้องลาออก ไม่ลาออกก็ต้องถูกปลดออก บังเอิญเป็นฟลุกแลมโบ้ยื่นลาออก นะครับถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นไม้ที่ดีนะทางเป็นทางออกที่ดีที่สุดซอฟที่สุดรับผิดชอบเองลาออก แลมโบ้ก็บอกว่าจะมารับผิดชอบตัวเองจะมาพิสูจน์ตัวเอง นะครับแล้วก็จะฟ้องร้องดำเนินคดีคนที่มีการเผยแพร่คลิปนำเสนอข้อมูลทั้งหมด นะครับที่ทำให้เกิดการ ได้รับความเสียหายนะครับทำไมอ่ะ มันเป็นแบบนี้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันเป็นยังไงอ่ะผมบอกไปแล้วไงก็ลาออกไม่ลาออกก็โดนถูกปลดถูกปลดออกเพราะอะไร มันกำลังจะอภิปรายไม่วางใจไม่ทำไม่ได้เกมมันบีบให้ต้องทำเพราะไม่งั้น พลเอกประยุทธ์จะมีปัญหาและมันจะถูกลากเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหน้านี้ นะครับก็ถูกร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งถูกร้องเรียนต่อปปช ถูกไปร้อง กรรมการป้องกันการ คณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต ของสภาผู้แทนราษฎรเดิมเป็นสามแนวทางละนะครับแลมโบ้โดนจัดเต็มว่าง่ายนะครับมาระหว่างโดนจัดเต็มเรียบร้อยสิ่งที่ตามมาเกม แลมโบ้ก็ แจ้งความดำเนินคดีแต่เล่นไม่สุด ผมเห็นเกมมาเล่นไม่สุดเล่นไม่สุดแบบนี้เดี๋ยวโดนไม่ปลดออกก็โดนไล่ออกไม่งั้นมันจะโดนลากเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับพอเห็นคลิปผมบอกโอเกมเนี้ยมันจะเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแน่พลเอกประยุทธ์โดนหนัก เพราะแลมโบ้อยู่ใกล้พลเอกประยุทธ์เกมมันจะถูกบีบให้นะครับถ้าเดินถ้าเดินไม่เป็นสุดท้ายก็จะต้องถูกปลดออกหรือลาออกเองมันก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับจริงๆวิธีการมีไหมมี นะครับแต่เขาเดินไม่สุด นะครับแต่ที่สำคัญคือมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับเพราะเกมการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะเริ่มต้น ยี่สิบสอง พฤษภาคมเป็นต้นไปมันจะยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พอยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านยังไม่มีประเด็นอะไรเลยที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จะเป็นเรื่องเก่าๆมาเล่าใหม่ยังไม่มีประเด็นใหม่เลยที่มาอภิปรายจะนำเรื่องโควิดมาอภิปราย มันมาเล่าใหม่เพื่ออะไรไม่ได้ประโยชน์ไม่มีน้ำหนัก นะครับหัวใจสำคัญรัฐบาลในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองคือการปกครองตัวแปรต้นรัฐบาลต้องอยู่ได้ที่เหลือก็ตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาชีวิตเอาไว้ไง นะครับตอนนี้ทำถูกหรือยังก็ก็ทำถูกแล้ว <laughs> ทำถูกในสถานการณ์ปัจจุบันมีทางออกไหมมีดีกว่านี้ไหมมาก แต่ตอนนี้เกมก็ทำได้แค่นี้ เขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะสถานการณ์ตอนนี้คนใกล้มันมักสับสนในเหตุการณ์คนไกลมักแจ้งเขาเห็นละเกินในเกมนี้โดนลาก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 เข้ามา ลากลุมถึง นะครับเกมพอมันเบาลงนะครับเบาลงเรื่องของปลินมันเบาลงสิ่งที่ตามมาแลมโบ้ก็สวนเลยลาออกไม่เป็นน้ำหนักไม่เป็นให้มันเป็นกระแสนะครับน้อยลงที่สุดพอลาออกเสร็จก็หวังว่าอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะดาวลงเพราะถ้าเกิดเอาไปนำไปอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะฮะก็จะไม่มีน้ำหนักในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านบอกว่าไงฝ่ายค้านก็บอกว่าเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยตอนนี้มีไม้เด็ดละถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถคุย กับ ทางธรรมนัสได้นะพรรคของธรรมนัสได้รับรองนะฮะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ นะผมอยากจะเรียนว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้ธรรมนัสก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะเจ๊งทั้งคู่นะฮะ ยุบสภาทั้งคู่นั่นหมายความว่ามันยังไงก็ต้องประคับประคองกันไปมีคนตั้งคำถามมีคนบอกว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่ได้แน่นอนหมอดงหมอดูอยู่ ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ย้ำหุ้นส่วนนะสาเหตุเดียว ที่จะทำให้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องยุบสภาก่อนครบวาระซึ่งมีอีกไม่นานแล้วจะครบวาระเนี่ย มีสาเหตุเดียว คือแตกกันเอง ไม่มีสาเหตุอื่น นะครับเห็นไหมฝ่ายค้านบอกเลยบอกเนี่ยต้องธรรมนัสไม่อยู่นะถึงจะแตกก่อนหน้านี้ธรรมนัสอยู่บอกเอ้ยธรรมนัสไม่ดีค้ายาอย่างนั้นอย่างนี้กล่าวหาธรรมนัสสารพัด เป็นไอ้คนแป้งพอออกปุ๊บธรรมนัสต้องมาอยู่ธรรมนัสอยู่ไม่ได้ ทำแบบนี้เพื่ออะไรในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองเพื่อที่จะล้มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เพื่อให้พวกเขาเข้ามาเป็นรัฐบาลเองแค่นั้นนะ นี่คือหลักของอำนาจ ใช้คำพูดวาทกรรมภาษาให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุด มีอำนาจในการปกครองโจมตีพลเอกประยุทธ์เอาเงินมาแจกประชาชนตรงๆเนี่ยมาช่วยเหลือประชาชนตรงๆมาเยียวยาตรงๆเนี่ย ประชาชนได้รับความเสียหาย แบบนี้ไม่มีปัญญาไม่มีสมอง จะต้องนำเงินไปใช้โครงการทางอ้อมทางอ้อมคือทำโครงการสร้างถนน ก่อสร้าง ที่พักอาศัยที่อยู่ เอาไปทำอย่างอื่น ซึ่งสิ่งที่ตามมา มันมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ พรรคการเมืองนักการเมืองก็ อดอยากปากแห้ง วายง่าย นะครับ พรรคฝ่ายค้านก็ต้องการที่จะให้ มีการเอาเงินไปอ้อมมาเพราะจะได้ค่าคอมมิชชั่น นะบอกไม่มีสมองแต่ประชาชนพูดแบบนี้ประชาชนด่าเลยเลยนะก็จ่ายตรงประชาชนก็ดีแล้วไม่ทุจริตก็ดีแล้ว ประเด็นจนถึงกันนี้ยังไม่มีเหตุอะไรเอาผิดกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ได้นอกจากเรื่องของแรมโบ้นะครับตอนนี้แรมโบ้ลาออกปลดล็อกทางการเมืองละ นะครับแต่มีวิธีอื่นไหมมีวิธีอื่นเยอะแยะแต่ใจร้อนครับรีบปลดล็อกละแรมโบ้ลาออกละ นะครับ เกมนี้จะเป็นยังไงจะส่งผลกระทบต่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจไหมหมอดูหมอปลงหมอปลายบอกว่าโอ้ยไม่ถึงหรอกการประชุมอาซ่งอาเซียน ถึง ถึง นะครับธรรมนัสอยู่ต่อไม่อยู่ต่อ นะฮะยังไม่ไปไหนหรอก เรื่องราวมันสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะครับแล้วก็เรียนว่าแลมโบ้มีโอกาสจะกลับมาไหมมีโอกาสจะกลับมา ถ้าแลมโบ้ เดินยุทธศาสตร์การเมืองที่ถูกต้องแม่นยำในยุทธศาสตร์แลมโบ้ก็จะหลุดถ้าไม่แม่นยำแลมโบ้ก็จะหายสับสูญจากวงการการเมืองไปเลย นะครับจึงเรียนหุ้นส่วนเพื่อทราบสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงนะครับการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ที่สุดในโลกเมื่อธงชาติไทยโบกสะบัด บนเสาที่ยืนหยัด ตระหง่านสูงจนเสียดฟ้า ให้โลกจารึก ให้คนทั้งโลกประจักษ์ตา ความหมายและคุณค่า ร้อยปีของคำว่าไตรรงค์ เสาธงต้นนี้ จะทำหน้าที่เป่าประกาศ ให้ชนทุกชาติรับรู้ไทยอยู่อย่างมั่นคง เลือดไทยยังเข้ม ภายใต้ผืนธงไตรรงค์ เพลงชาติจะคอยบอกชี้ให้คนไทยไม่หลงทาง ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรีลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือก การคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่นคือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญา คือการเมตตาและอภัย ใต้ มหาพระบารมี แห่งองค์จักรี ลูกไทยไม่มีสิ้นหวัง สายใยนี้ จะไม่มีวันจืดจาง ของเราจะเคียงข้างด้วยพลังรักและศรัทธา ที่สุดในชีวิต คือการคิดทำเพื่อคนอื่น ที่สุดความขมขื่น คือไม่มีชาติเมื่อเกิดมา ที่สุดของคนไทยคือมีชาติศาสตร์กษัตรา ที่สุดแห่งปัญญาคือการเมตตาและอภัย